จะเป็นเทียนส่องทางไปทั่วทิศ เนรมิตความเป็นธรรมอันล้ำค่า ให้การศึกษาปวงประชา กศน.ช่วยคนเท่าเทียมกัน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ข้าพเจ้า นายพิทักษ์ เทียงธรรม ผู้เข้ารับการประเมิน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลสำโรงตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 12 ตำบลสำโรง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ห่างจากกศน.อำเภอนาเชือกระยะทาง 12 กิโลเมตร กศน.ตำบลสำโรง มีการรายงานข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบล จากระบบ DMIS ครบทุกข้อ มีศูนย์ที่กศน.ตำบล 1 ศูนย์ข้อมูลพื้นฐาน 2 ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล 3 ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4 ศูนย์ดิจิทัลชุมชน และมีข้อมูลการผู้ใช้บริการกศน.ตำบล ตามภาพถ่ายที่รายงาน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล การดำเนินงานในการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน พิจารณาจากความถูกต้องครบถ้วน ข้อมูลที่บรรลุค่าตามเป้าหมายที่กำหนด และจัดทำแผนในระบบ DMIS มีแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล สรุปรายงานผลการดำเนินงาน และภาพถ่ายการทำกิจกรรมภายในกศน. ตำบล ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลสำโรงมีนักศึกษาที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 1/2565 จำนวน 55 คน แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 21 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 34 คน นักศึกษากศน.ตำบลสำโรงเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 1/2565 ระดับม.ต้น 19 คน คิดเป็นร้อยละ 90 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 31 คน คิดเป็นร้อยละ 90 ครูกศน.ตำบลสำโรง มีการจัดทำข้อมูลช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามนักเรียนที่ขาดการพบกลุ่ม โดยการออกเยี่ยมบ้านและมอบสื่อการเรียนให้กับนักศึกษา มีการทำรายงานประเมินคุณธรรม จริยธรรม นักศึกษา บันทึกตรวจรายงานกิจกรรมกปชของนักศึกษา จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น จัดกิจกรรมวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ใช้ในการเรียนการสอน นักศึกษากศน.ตำบลสำโรง มีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมที่สถานศึกษากำหนด นักศึกษาทั้งหมดมีความรับผิดชอบ คือสามารถวิเคราะห์คิด พิจารณาแลกเปลี่ยนและความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นได้ ผู้ที่จบการศึกษาสามารถนำความรู้พื้นฐานไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1/2557 ผู้ที่คาดว่าจะจบจำนวน 11 คน เข้าสอบวัดผลประเมินผลระดับชาติจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 81.81 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนในรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 86.79 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผลการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 54.88 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กศน.ตำบลสำโรงดำเนินกิจกรรมได้ดังต่อไปนี้ กิจกรรมเพื่อพัฒนารูปแบบกลุ่มสนใจ นักศึกษากลุ่มเป้าหมาย 24 คน ทำได้ 25 คน ชั้นเรียนวิชาชีพ วิชาการเพาะเห็ดขอนขาว กลุ่มเป้าหมาย 12 คน ทำได้ 15 คน กิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 3 คน ทำได้ 3 คน กิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กลุ่มเป้าหมาย 2 คน ทำได้ 3 คน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมาย 2 คน ทำได้ 3 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 นักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลสำโรงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่กศน.ตำบลและศูนย์การเรียนชุมชน จัดมุมส่งเสริมการอ่าน ที่ร้านค้าชุมชน ในเขตตำบลสำโรงครบทั้ง 15 หมู่บ้าน จัดบ้านหนังสือชุมชน เพื่อบริการแลกเปลี่ยนหนังสือครบทุกหมู่บ้าน จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ร่วมกับกศน.อำเภอ ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่บ้านหนังสือชุมชน และแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ไปทุกเดือนที่จัดกิจกรรม มีภาพถ่ายรายงานการจัดกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการเข้าร่วมกิจกรรมและการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน การจัดกิจกรรมร่วมกับหน่วยงาน มีหนังสือเชิญจากหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้รับมอบหมายให้ดำเนินกิจกรรมโครงการ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านพัฒนาชีพ โครงการปักหมุด กศน. ปักหมุด โครงการอาสากศน. โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการคลังความรู้กศน.เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการคงสมรรถนะกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย กศน. ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม โครงการช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าผ่าน OOCC โครงการ สถานศึกษาปลอดภัย โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการ Line OA ในการช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงาน Best Practice กศน.ตำบลสำโรง จัดทำ Best Practice เรื่องหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านต้นแบบ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับอำเภอ และระดับจังหวัด ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมโครงการอาคารสถานที่ กิจกรรมปักหมุดนักศึกษา โครงการ Line OA 4 โครงการสถานศึกษาปลอดภัย 5 โครงการสถานศึกษาสีขาว 6 โครงการเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน 7 โครงการโครงงานวิทยาศาสตร์ 8 โครงการกิจกรรมลูกเสือกศน.